เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู วัตถุโบราณ ประจำ บ้านลูกค้านะครับ อย่างเงี้ยเป็นเป้าหมายการทำงาน คือผมเองก็ตกแต่งสวนตกแต่งบ้านแล้วก็ตกแต่งร้านค้าด้วย นี่อย่างนี้เห็นไหมครับ กระถางที่ไม่ได้ใช้แล้ว ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเองถ้าพอที่จะ ทำงานได้เราจะพร้อมทำงานให้กับลูกค้า
บ้านนี้ของเยอะมาก ขนาดเครื่องลายครามเขายังมาตั้งต้นไม้เลยตุ๊กตาหิน อย่างนี้เก่านะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะเขาซ่อมมา ใช่ใช่ใช่นี่อย่างนี้เก่าแน่นอน
เห็นมีเส้นแตกเส้นร้าวอย่างเงี้ยก็ยังได้ใบหนึ่งราคาหลักหมื่น แต่ถามว่าอย่างนี้ผม happy ไหม ผมพูดเลยนะครับว่าผม happy ในการซื้อ โต๊ะชุดหนึ่ง12,000ไม้เท้า10,000กี20,000ชุดต่างๆ เราจะไล่เรียงด้วยราคาที่เราเห็นกันผมจ่ายไป 527,100 ตอนนี้เสร็จแล้ว เจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามา ที่บ้านลูกค้านะครับ สนิทกันจนเหมือนญาติซะแล้วนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา ขนต้นไม้ไปจัดสวนที่บ้านนะแล้วก็ที่ร้านค้าต่างๆนะครับ ที่อาคารของเราด้วย ก็จัดไปอีกหลายแสนหลายแสนหลายแสน เดี๋ยว ส่งมอบงานให้กับ นั่นเลย ไปละ